กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มื้อสันวันดีเป็นมื้ออุปสมบทของนาคเคน กราบเรียนเชิญพ่อผู้ใหญ่ขึ้นมาอวยพรให้ลูกนะคะ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อพ่อใหญ่บ้านเด้อพ่อใหญ่บ้านหมู่12ก็ยินดีนำที่นาเคนเด้อนาเคนได้บวชให้พ่อให้แม่เด้อการได้ทดแทนบุญคุณเด้อมื้อนี้ก็มีความสุขหลายครับมีความสุขหลายได้มางานมื้อนี้เนาะและมื้อนี้เด้อทุกคนอย่าลืมเด้อมีหมอลำเด้อหมอลำ มีหมอลำแล้วก็ กสิม่วนจอยกันไปหอดเที่ยงคืนตีหนึ่งนั่นละพ่อใหญ่บ้านก็สิเปิดงานให้เด้อแล้วบัดนี้ก็ วัยรุ่นอย่าตีกันเด้อมึงอ่ะอย่าตีกันเข้าใจบ่ อย่าตีกันแล้วบัดนี้ว่าพ่อใหญ่บ้านก็บ่มีอิหยังเมาเลยเด้อส่ำนี้ละโอเคเปิดงานให้แล้ว ม่วนจอยครับม่วนจอย ทุกท่านครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญพบกับวงเหินวิหกกระดกแสง
น้องแพมเพิร์สสวัสดีค่ะ เยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี ลุ่มตัวมายืนละเลงอะไรลำพำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ไม่อยากย้ายสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่กะตีกะตา นะผัวเนอะอย่าดึงอย่าดึงนะคะอย่าดึงนะคะกรุณาอย่าดึงนักร้องนะคะถ้าดึงนักร้องอีกครั้งนะคะจะยุตินะคะคุยแล้วนะคะถ้าดึงจะยุตินะคะ ปลื้มจังเลยที่เราเอิญเอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวกระวักกระวนมนใจจริงนอก็เฮาเป็นแม่ห่างน้อยบ่ปอดอ้อยซอยเคยกันก็เลยอกหักสินอบ่ค่อยมั่นใจโอ้ยในตัวเองแม่ห่างจังเฮาจังได้แต่ของสงสารตัวเองที่มาจอแจ้จอแจอย่าแต่บ่ใจ บอกแล้วนะคะว่าอย่าดึง
ขณะนี้นักร้องได้ตกเวที และได้รับบาดเจ็บบ่สามารถร้องเพลงต่อได้ คอยขอจบการแสดงเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ
เอาเป็นจั่งใดคือได้เอิ้นมา ลองเว้าให้พ่อใหญ่ฟังเบิ่งกะดู ฮะ มื้อนี้คือได้เอิ้นพ่อใหญ่มา
มื้อคืนนี่ มันดึงหมู่หนูตกเวที มันร้องเพลงอยู่มื้อคืน
อ๋อ แล้วผู้ใดดึง ดึง
ผมนี่
บักหล้าติ บักหล้าดึง
คือผมเมา
เออ ดึงเขาเมาติบัดนี้ แหม แม่น อันบัดนี้อีหล่าสิเอาจั่งใด
เมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด เจ้าแน่พุ้นน่ะ ตกเวที 8 เมตรพุ้น เจ้าตื่นเมื่อตื่นสตัดสรู้อยู่บ่ รู้สึกหรือยังว่าทำเขาตกเวที เจ็บ บาดเจ็บสาหัส โอ้ย พ่อผู้ใหญ่มามื้อนี้ก็บ่ได้อยากได้หยังหลายดอก
เออ เอา
ก็จัก 80,000 เนาะอ้ายเนาะ ก็สิได้จบน่ะนะ
โอ้ บ่ไหวดอกครับ 80,000 น่ะ ไหวแค่ 40,000 เท่านั้นล่ะ
โอ้ย สิมา 40,000 หยัง ค่าโรงพยาบาลก็บ่ทันได้พอแล้ว 40,000 นั่นน่ะ
โอ้ ซอยเขาแหน่จักหน่อยได้บ่ เฮามาเว้ากันแหมมื้อนี้แหม บักหล้าไหวเท่าใด เอ้า
ไหว 40,000 ครับ เบิดเนื้อเบิดตัวเลย
40,000 ติ โอ้ เขาไหว 40,000 น่ะ อีหล่าว่ายังไง
เบิ่งแน่พุ้นน่ะ นี่ เจ้าเห็นอยู่บ่
ป๊าด ว่าแม่นแมวข่วน พ่อใหญ่ว่า 40,000 น่ะ พอสมเหตุสมผลเด้ เพราะว่าคันอีหล่า มันส่ำนี้หนึ่งแม่นบ่ บ่ได้ว่ามันบ่เจ็บหลายเด้ แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ แต่ว่ามันก็พอซอยกันแหม ผู้ละครึ่ง มื้อนี้เฮามาเว้ากันแม่นบ่คั่น มาเว้ากันเนาะ
เอายังไง
เฮาก็เอาซอยเขาผู้ละครึ่งก็ได้เนาะ
40,000 เนาะ
เนาะ
40,000 เอาอย่างนี้
จั่งบ่ได้
โอเค โอเค พ่อผู้ใหญ่ 40,000 อ่ะ 40,000 นะ 40,000 แล้วแบบ อย่าไปทำแบบนี้กับนักร้องคนไหนอีกนะ ขอร้อง เพราะว่าแบบเขาเจ็บ เขาเจ็บและบาดเจ็บสาหัส รู้หรือเปล่าว่าเขาเจ็บแล้วค่ารักษาตัวเขาเท่าไหร่ ก่อนทำอะคิดหรือเปล่า มีสมองหรือเปล่า มีสติสัมปชัญญะหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งสติก่อนไปดึงไปจับมือเขา เมาแล้วก็ต้องมีสติ ไม่ใช่ว่า ดึง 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 ดึงตกเวที ข่อยเจ็บให้น้องบัดนี้นะ หยิบจักเข็ม เจ้าเสีย 80,000 บ่
เจ้าต้องจ่ายเงินข่อยตั๊วล่ะ นักร้องขึ้นร้องมาแล้ว
ข่อยบ่จ่าย
เป็นหยังคือสิบ่จ่าย
แต่เจ้าเล่นบ่เต็มเวลา บ่เต็มเวลาแบบใด ก็ลูกบ้านเจ้านั่นตั๋วดึงข่อยตกเวที คันซั่นเพิ่นก็เล่นเต็มตั๋ว
แจ้งความนี่
แจ้งความเป็นหยังครับ
แจ้งความตั๋วเขาบ่จ่ายเงินค่าหมอลำแหม จ้างหมอลำไปเล่นเฮ็ดจั่งใดจั่งบ่จ่าย
เอ้า เรื่องปานนั้นยังคือบ่บอกทนาย ฟ้องเอาเงินกันโลด
ฟ้องทนายหยังเอื้อย
ฟ้องทนายหยัง เสียเงินจากทนายอีก
มีมาแจ้งความครับ เรื่องหมอลำครับ
อ๋อ เอามา มา ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน
ได้ละเมิดได้เว้นเฮานะ
อัน แล้วซั่น เอากะมาไกล่เกลี่ยกันเนาะ อัน ทางใดเป็นผู้เสียหายเนาะครับ
ทางนี้แหละตั๋ว
อ๋อ เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดครับ
เขาจ้างข่อยไปเล่นหมอลำ งานบวชลูกเพิ่น แล้วเพิ่นบ่จ่ายเงิน ย้อนว่าเล่นบ่ครบเวลา เพิ่นว่า แต่ว่าลูกบ้านเพิ่นน่ะมาดึงหนีลง มาดึงนักร้องตกเวที ตกเวที ก็เลยร้องต่อบ่ได้
ข่อยจ่ายบ่ได้
จ่ายบ่ได้ อันจั่งซั่น ทางนี้สิเอาเท่าใด
ค่าหมอลำ 120,000
ค่าหมอลำ 120,000
ตกลงกันไว้แล้ว
120,000 ที่ตกลงกันไปแล้ว ทางนี้ให้ได้หลายสุดเท่าใดครับ
60,000
60,000 ก็บ่ได้แล้ว ค่าหมอลำก็บ่ทันได้ได้อยู่
พันครับ เพิ่นว่าจั่งใดครับ
เลยสารวัตรบอกเลย
อย่างนี้บอกเลยเนาะ
เอา คุณตำรวจว่าจั่งใดนี่นะ
ผมก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ ทางนี้เขาก็ว่าเล่นบ่จบ เขาก็เลยบ่อยากจ่าย แล้วก็เขาให้ได้ 60,000 แต่ทางนี้ก็ว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลาย แต่อีกอย่างหนึ่งนี่มันก็บ่แม่นหน้าที่ของผมเนาะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่า อันนี้มันเป็นคดีทางแพ่ง หมู่ผมบ่ได้รับผิดชอบ หมู่ผมบ่ได้มีอำนาจหน้าที่ทางนี้ ผมเห็นว่าจั่งซี้เนาะครับ ถ้า 120,000 มันก็หลายไป 60,000 มันก็น้อยไป คันซั้นไปคนละครึ่งซะครับ 90,000 ไปจั่งใดครับ
เราเมืองได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่เด้ล่ะ
บ่
คันทางนี้ 90,000 มันหลายไป แต่ให้คิดจั่งซี้ครับ ค่าทนายมันก็บ่น้อยเนาะ ผมว่าไปเสียค่าทนายอีกนี่ มันอาจจะบ่จบที่ 90,000 เด้ 90,000 นี่มันก็พอดีแล้วล่ะ ยอมที่ 90,000 เนาะ ทางนี้ก็เห็นชอบที่ 90,000 เนาะ ได้บ่ครับ
ได้ เอ้า คันก็ 90,000 ล่ะ
คันซั้น 90,000 เนาะครับ
โอเค
ถือว่าตกลงกันแล้วเด้อครับ ท่านครับ เป็นสักขีพยานเด้อ ครับ คันซั้นก็ตกลงกันแล้ว อันนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องส่งท่านกลับ ท่านเดินทางมาจากทางไกล ครับ ก็มื้อนี้ก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้